ไม่ต้องช่วย
โอ้ my god
เดี๋ยวนั้นมันยังไม่จบเหรอ อ๋อ
นี่คือซามะใช่ไหม
มัน boss fight พบ boss fight
บอสไฟ ตายแน่ล่ะ
ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่ได้
เออ ตาย
ฟังไอ้ boss fight
โอ้โหอันนี้คือเลือดเราใช่ไหม
ตลอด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 
เฮ้ยตำรวจมาเลยอ่ะเป็นผู้ที่ตำรวจมาเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากเลยมาวินโอ้มาวินมาวินพูดอะไรอ่ะน่ากลัวมากเลย เอาจริงนะฟังไม่รู้เรื่อง
ตำรวจ ตำรวจมาตำรวจ
เอออู้
เออโอเค
มา
โอ้มีขาคน
ตอนนี้เราก็กลับมา ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox The Mimic เนาะ คุณแม่นั่นใช่แม่หรือเปล่า อะไรบางอย่างมัน
โอ้ยมันยิงกู
หายไป
แม่
อุ้ย
วิน
โคตรเถื่อนโคตรเถื่อน
เสียง เสียงพี่เสียงพี่ คุณนี่ออกมาตลอดเลยนะครับ
เสียงพี่วิน
เอองั้นไม่ปิดไมค์ตลอดตัวง่ายดิ
ครับครับครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ไม่ต้องแนะนำแล้วแหละเพราะว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วเนาะว่าใครก็สีดำๆนี่คือป้อง
เออพ ป้องได้ขี่
แล้วก็ไอ้ที่เราเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ก็คือมาวินเนาะเอาแล้วกุญแจเอามาจากไหน
ผม ป้องได้กุญแจ ห้องตรงนู้นอะห้องที่วินเข้าไปเมื่อกี้
ต้องการกุญแจสอง
โอเคโอเค
เปิดป้องว่าเปิดตรงเนี้ย
ใช่ปะ
กุญแจ
อ้าวใช่ มันเป็นเหมือนโรงรถเหรอ
น่าจะบ้านเรา ถ้าตาม chapter 3อะที่นี่เราก็คือบ้านเราละมั้ง
เรา เอาขับเรือไปเลยใช่ไหมผมขับเรือไปเลย
แล้วเราก็เปิดออกจากบ้านไปเราเรียบร้อยแล้วโอ้โหฝนตกด้วย
อุ้ยบ้านเรามีสวนแล้วก็มีบ่อน้ำด้วยอย่างตึงอะ
มันคือบ่อน้ำหรือว่ามันคือโคลน
เอ้ยกุญแจที่สอง
ไหนไหนไหนไอ้
บอกควรบอกควร
ป้องอยู่ไหนอะกุญแจ
ตรงนี้
ทำไมหากันเร็วจังเลย
ไป
โอ้
ไม่รู้อะอยู่ก็เจอ
แต่ทำไมมันวิ่งไม่ได้อะรอบเนี้ย
เพราะว่าเพื่อรับประกัน
รอบนี้ทำไมมันวิ่งไม่ได้หรอ
ไม่รู้อะ
โอ้
มันจะวิ่งไม่ได้
พบมาดูตรงนี้ไหมพบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไร
ไม่ดูตรงนี้ก่อน อาจจะเป็นห้องนี้ใครจะไปรู้
สำรวจบ้านก่อนไหม
มันต้องใช้กุญแจของเพื่อลองเปิดดู
โอ้
โอ้ my god ป้องเราจะต้องไปฝั่งไหน
แทนมาสำรวจบ้านกับพบดีกว่า
เฮ้ย
อุ้ยเงาอะไรนะโอ้เงาเพื่อนตัวเองอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยนาฬิกา
นาฬิกาตกเสียงดัง
โอ้
ไปอะไรไหมครับคุณนาฬิกา
จังอะ ไม่มีอะไรเลยไป
เฮ้ยไปเปิดที่สอง
เถอะ
เออมันแค่นาฬิกาตกเองบ้านเราก็อุ้ยต้มมาม่าได้ไหมอุ้ยอยากกินอะ
นาฬิกาตกดีกว่าสบู่ตกแล้วกัน
บ้านเราทำไมนาฬิกาเยอะจัง
มีแมลงอะไรก็อยู่ที่มันเป็นวง
ทำอะไรอะมันคืออะไร อุ้ยเปิดได้ห้องนี้แล้วกัน
ทุกคนมาทุกคนหายไปไหนทำไมรอกันด้วยดิลงไปไหนกันนะโอ้
โอ้กระดาษว่างเปล่า
เจอพอดี
รอกันด้วย
โอ้ดี
อ้าวอุ้ย
ดีหายสักทีอ่าหายไปแล้วอ่ะ
อะไรป้อง
อ๋อผมมองไม่เห็นจริงดิมันยืนอยู่ข้างหน้าพบเลยอะติดพบเลยอะ
เออผมมองเห็น
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ผีติดพบเลย
ไม่ได้มอง โอ้โธ่ตอนนี้มาวินเนี่ยตัวลุงลัง
เขาพูดว่าอะไร
โอ้พบพลาดสิ่งสำคัญนะแย่ว่ะ
มากบังทุกอย่างเลย
อุ้ยมันต้องการกุญแจ3อะ
กุญแจเบอร์3นะไม่ใช่กุญแจ3ดอก
เฮ้ย Crowbar ต้องเจอ
ฮะต้องเจอ
เราต้องหา crowbar
crowbar
ครูบาไม่ใช่ไฟฟ้า
อุ้ย
แล้วบ้องเจอแล้วไง
หุ่น
แล้วบ้อง อุ้ย
เข้าไปเหรอ มันเราจะเดินตามป้องเดินตามป้องผีไม่กัด
ต้องว่าเข้าไป อุ้ย
เออ อะไร
มันจะสแกนไหมอะ
โอ้ my god มันดูน่าขยะแขยงมาก
ม่วงปิดตารอดีกว่าม่วงปิดตาม่วงปิดตา ผมไม่เห็น ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมไม่เห็น
อุ้ย
ผมไม่เห็น
สวย
ผมไม่เห็น
มันหายไปแล้ว
แล้วได้คีย์สามมาแล้วพบเอาไปเปิดตรงที่บ้องต้องเคยไปเปิดแหละ
โอเค โอเค แล้วป้องอยู่ไหนมันเดินตามมาวินก็ได้มาไม่กัด
พบจะได้รับรู้ถึงปรมาจารย์
เอ้ยไม่แบบนี้มีหมาด้วยเหรอ
พบจะได้รับรู้ถึงปรมาจารย์การทำแครกเกอร์ เพราะว่าผู้กำเนิดอยู่ข้างหลังพบยังไงล่ะ
ฮะ อ๋อ แทนไม่ใช่ผีเนาะ ตกใจหมดนึกว่าผีไล่อยู่
โอเคพบไปกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรนะมาวินบังแทบจะหมดเลยตัวลุงลังมาก
เพราะฉะนั้นให้พบนำสิทธิพิเศษ
ไม่ไม่ไม่เราจะรอให้ป้องนำแล้วก็ให้มาวินอยู่คนสุดท้าย
ให้พบนำดีกว่าสิทธิพิเศษเลยอะ
ผมเชื่อว่าปะเหมือน chapter 1แล้วต้องจ้องมันไว้
ซึ่งตอนนี้ มาวินก็น่าจะต้องปิดไมค์แล้วเนาะ เพราะว่าเสียงพี่มาวินคือแบบ ไอตัวพวกนี้มันอาจจะมีบางตัวที่มันเดินได้ด้วย
จ้องมันไว้พบต้องว่าเหมือน chapter 1
ไม่พวกมันปลอดภัยปลอดภัยเข้าไปใกล้ๆมันได้เลย
มันเหมือน chapter 1แน่นอนพบระวังนะ
เพื่อนไม่จ้องเพื่อนจะเดินไป
ไม่มันปลอด
จริงเหรอ
เรื่อยๆดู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 
อันนี้ไม่รู้นะ เราเดินตามป้อง ผีไม่กัด
เพื่อนจะเดินไปเรื่อยๆเพราะเพื่อนแนะนำให้เอาหลังชิดกำแพงไปนะ
โอเค
แต่เพื่อนก็ไม่ทำ
อ้าว โอเค มันก็ไม่ทำด้วย
พบดูไว้นะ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 เนี่ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
มันปลอดภัยจริงดิ
ตอนนี้
ดูไม่น่านะ ไม่น่าปลอดภัยแล้วเราเดินมาเรื่อยๆไม่เจออะไรเลย
จริง ไม่จริง
เจอแต่หุ่นคนที่แบบเดินได้หรือเปล่าก็ไม่รู้
งั้นผมก็ลองไปยืนอยู่
ฉะนั้นเราจะต้องเดินตามป้อง
ดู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 แล้วจำไว้ดูจำไว้ดูจำไว้
ผมก็ลองไปยืนอยู่ตรงกลางๆดิผมจะได้รู้อะไรว่ามันไม่ปลอด
เสียงเพลงจากใครอ่ะ
มันปลอดภัยมันปลอด
ใครก็ไม่รู้เปิดเพลง
ดูวินดูวินดูวิน
เสียงจากไอวินเนี่ยพี่มันชอบเปิดเพลงกลางๆเอ้ยเพลงตึงๆอย่างเงี้ยแหละ
ดูวินไว้ น่าจะของบ้องแม่ดูทีวีอยู่
อ้าวเหรอ โอเค เราจะต้องเดินตามป้องไปเรื่อยๆ
เอ้ยแป๊บนึงนะ อยู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะ ขอไอ้นี่ก่อน ขอไอ้นี่ก่อน ตั้งค่าไลน์ก่อนให้ไม่ได้ยินเสียงรบกวน ต้องเปิดได้ยินเสียงรบกวน
โอ้โหแทน
ไว้
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
แน่ใจนะ มาเราจะเดินตามมาวินไป สวัสดีครับมาวินสวัสดีครับมาวิน มาวินทำอะไรอ่ะ
โอ้ shake hand เพื่อน shake hand
ทุกคนมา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 ตามมา ทุกคนตามมา
โอ้มันขอ shake hand กับเราอะไอตอนนั้นอะมันแบบ
อย่า
shake
ก่อนที่เราจะตาย โอ้ มีประตู ชึบ ลำให้หน่อย มาวินลำให้หน่อย อ๋อไม่ต้อง เฮ้ยมัน
กลับมาแล้ว
teleport ไปที่อื่น <laughs> นึกว่ามันจะฆ่าเรา มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
พบตอนนี้ยังได้ยินเสียงเพลงอยู่ไหมกลับมาแล้วเมื่อกี้ไปแก้มา
ไม่มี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 
สถานที่
แต่ว่า
โอ้ที่นี่ที่ไหน
นี่คือที่ไหน
เฮ้ยเปิดประตู เราต้องเปิดประตู
ออกไปเลยออกไปเลย
โรงเรียน
สถานที่มันคุ้นๆนั่นนี่อ่ะ
เฮ้ยสปินได้แล้วแสดงว่า
ไป ถ้าตามโรงเรียน
พบ
มันกำลังเกิดเดจาวูฉันไม่เคยอะไรอะ
ตอนเตอร์หนึ่งอ่ะเรา นี่เราต้องเปิดประตูนี้
แต่ว่าเหมือนว่าเราจะกลับมาที่เดิมเนาะ
ไม่เคยเกย์
นี่ไง
พบพบพบ
อะไร
พบ
เฮ้ยมีนกตาย
อีกาดำ
พบพบพบจะได้รู้จักคำว่าแครกเกอร์ก็วันนี้แหละ
พบจำไว้นะพบมันน่ากลัวมากเพราะเรากลับมาที่โรงเรียนแต่ว่าโรงเรียนเปลี่ยนไป
ใช่
ถึงแม้เพื่อนจะ
แต่ทุกคนเลิกวิ่งได้ไหมเก็บพลังเผื่อเจอผี
เป็นคนกำเนิดมันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นเรื่องน้อย
ไม่เจอหรอกมั้ง
ไม่เจอหรอกมั้งเนี่ย
เพราะเพื่อนไม่กลัว
มั้งเนี่ยมันทำให้
อุ้ย เฮ้ยเข้ามาในโรงเรียนแล้ว Welcome back
พอฟังเขานะเพื่อนไม่กลัว
หากุญแจทั้งหมดและหาดวงวิญญาณของผีเสื้อแล้วในนี้
โอ้13ตัว
มาวินบอกไม่เก็บ
13ซะด้วยอุ้ยมึงเจอตัวหนึ่ง
ไม่เก็บก็ออกจากแบบไม่ซะล้อเลยล้อเลย
แล้วมันจะมีผีหรือเปล่าน่ะ เอา อันนึงอยู่ไหนอันนั้นอยู่ไหนอ่ะ
เพราะว่ามันน่าจะอยู่ตามห้องอ่ะพบ
มันจะมีผีหรือเปล่าเนี่ย
ลองหาในห้องดู พวกก็มี
ไม่น่ามีหรอกมั้ง
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เมื่อกี้ได้ยินเสียง
อาจจะเป็นเสียงแบบอาจจะเป็นเสียง
มัน ไอเนี่ย
นกเสียงกาที่ไหนก็ได้
มันให้หาของแบบนี้แปลว่ามีแน่นอน
ใช่แล้วป้องเจอไปแล้วเหรอแล้วถ้าเก็บมันจะเก็บได้ทุกคนไหมอ๋อ มันจะรวมด้วยกันเดินตามป้องไปก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่ ช่วยกันเก็บ
เอาป้องหายไปไหนป้อง
ซึ่งมัน ต้องหาทุกห้องอยู่หาไอ้นี่มันจะเป็นผีเสื้อกระดาษอ่ะ
รอด้วยป้อง อ๋อเหมือนที่เราเคยเจอใช่ปะ
ใช่แต่ไม่เรื่องพบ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 
กูไอ้ วินวินวินมึงอยู่ที่นี่
พบ พบ
อะไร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 
พบ
โอ้โหโอ้โห ขอไปดูหน้ามันดิ
ตัวสูงมันตัวสูงมันตัวสูง
โอ้ดูนั่นดีสวัสดีครับ
มันตัวสูงเกิน
สวัสดีครับเราจะเดินตามผี ป้องจะได้ไม่กัดเอ้ยไม่ใช่
ฮะ
เอาไว้ไปไปไป อะไรป้องเราจะเดินตามป้อง
มันมีสองชั้นนะพบจะขึ้นชั้นสองยังพบยังไม่ขึ้นนะ
จริงเหรอ ป้องรอด้วยได้ยินเสียงผี
โอ้
ป้องรอหน่อย
อู้
สวยแล้วสวยแล้ว
กุญแจ
ทำคือ
ต้องได้กุญแจพบ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บด้วยเก็บขอเก็บด้วย
มาเลยนะมัน ชั้นสองมันอยู่
รอ
พบ
ชั้นสอง
ป้องรอด้วยดิรอด้วยไอ้ป้อง
วินบอกว่าวินเปิดคีย์สองแล้วอ่ะพบลองเก็บบ้าง
กำลังลงไปชั้นหนึ่ง
โอเคเก็บอย่างนานเลย
มันกำลังลงไปชั้นหนึ่งตอนนี้มันอยู่ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยพบวิ่งขึ้นชั้นสองหาห้องหาห้องหาห้อง
โอ้ โอ้เข้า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  บาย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 นะผีโอ้ยผี
ห้องนี้ห้องนี้เข้าเลยเข้า
ผีผีออกไปออกไปออกไป เอ้ยโอ้โหผีผี
ปิดทำไมอย่าปัญญาอ่อน
โอ้โหข้างหน้าเลย ป้องตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว ไม่ ไม่นะ
โอ้โหอยู่คนเดียว
ใช่แล้วตอนนี้เราต้องเก็บอีก 4อัน
ต้องเจออีกตัวต้องเจออีกตัว
โอเคตอนนี้อีก3 อัน
สามแล้ว ต้องเก็บให้เพิ่ม
โอ้ my god โอเคตอนนี้เราได้12อันแล้วเดินตาม
อุ้ยพบมามันมามันมามันมา
โอเคสวย เฮ้ยเจอ
ผมเจออีกตัวแล้ว
โอเคเข้าห้องก่อนแป๊บป้อง
ภาพตัดภาพตัด
อุ้ยผี ผ่านไปแบบ
ผมบ้องภาพตัดบ้องเจออีกตัวแต่ภาพตัด
มาโอเคเก็บให้แล้วเก็บให้แล้วเก็บให้เราเมื่อกี้เก็บให้แล้ว
เย้ไปกันต่อไปกันต่อ
รอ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 
Thank you
จบ chapter เถอะจบ
me brains
chapter เถอะจบเถอะไม่น่าจบแหละ
ยังเร็วไปเร็วไป
พอถ้า chapter นี้ถ้า
เออ ใช่
chapter นี้จบไม่เกินห้าจบไม่เกิน5
เดี๋ยวนะ
ทุ่มพบจะถ่าย game mode ต่อเลยปะ
อาจจะไม่รู้อ่ะ โอเค
อยากถ่ายมากเลยพบถ่าย
ตอนนี้เราอยู่
chapter 1
เพราะว่าเดี๋ยวเราน่าจะถ่ายเกมหมดต่อก็แล้วกันเนาะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายตอนไหนดีแต่ว่าได้ดูกันแน่นอนครับ
หรือจะถ่ายเนี่ย book 2 chapter 1
ไม่รู้เหมือนกัน
เอา game mode มาคั่นไว้ก่อนสักอันหนึ่งดีกว่า
ทุกคนรอหน่อยสิรอหน่อย แต่ทำไมตรงนี้มันเป็นสถานที่
อ๋อพบวิ่งได้เลยไม่มีผีแน่
โอ้ดูตาบ้าเพิ่งอยู่ท้ายสุด
แปลกๆ <laughs> ก็บ๊ายบายนะมาวินอยู่ท้ายสุดเป็นนั่นแหละ
วิ่งไปเลยพบป้องว่าห้องนี้ชัวร์เลยป้องจะเลี้ยวเข้าเอาไม่ใช่เอาใช่ด้วย
ดีแล้ว เอา โอ้
ป้องนึกว่ามันต้องเปิดประตู
วิรู้ไหมว่าเพื่อนอายุ18แล้วอะ
พบเห็นโค้ดอันนี้ปะจำไว้นะพบจำไว้
อันนี้คือ2463
2 4 6 3อ่ะ
ใช่ไหม หรือดูถูกหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดว่า2ถ้าไม่ใช่ 2463ก็2573
เดี๋ยว 2573มันคือ2573
เออเพราะว่าตัวนี้มันคือ5เนาะทำไมชอบจำเป็น4
V คือ5 II คือ2ก็ต้องเป็น7
2573ไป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 แล้วเราต้องไปไหน
ต้องพิมพ์ไม่ได้เพราะว่าเนี่ยห้องเนี้ยสีขาวๆ
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยมันมันสีขาวจริง
ต้องการผีเสื้อวิญญาณ
เพราะวิญญาณบินออกมา
มันเราคงจะต้อง
ขึ้นไปชั้น 2
ขึ้นไปชั้น2มันมีผีแน่แบบเนี้ย ป้องรอหน่อยสิรอหน่อยสิป้อง
นี่ไง ปุ้งไม่เก็บพลังงานปุ้งวิ่งยับ
เอาทุกคนเก็บไปแล้วเหรอ
ปุ้งได้มาแล้ววิญญาณ
อื ม
เฮ้ยขอเปิดขอเปิดขอเปิด
โอเคมอบหน้าที่ให้พบ
มาเราจะต้องเป็นคนเปิดเอง อันดับแรกเราจะต้องเดินมาข้างหน้าแล้วก็กดเปิดประตูตูมแล้วก็
ปุ้งพยายามจะเขียน2573มานานมากรอแป๊บนึง
ไอวินพิมพ์ช้าจ้า
มาวินตามมาเลยแปลกแฮะ
ไม่มีใครเดินไว เดินไวไม่มีใครเดินไว
อะไรอ่ะ นี่คือเพลงโปรดของแม่ฉัน
อย่าบอกนะว่ามีผีแม่
ทำไมประตูมันเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าแต่มันไกลมาก
เพื่อนเพื่อนเป็นคนเปิดอะเพื่อนอะเปิด
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยทำไมมันสีแดงอ่ะ เอาแล้วมันก็เปลี่ยนกันเป็นสีเดิม
อุ้ย
เพราะว่าเขาทำทีมบอยผม
เออ
อุ้ย
นี่อะไรอ่ะ
โค้ดใช้โค้ดที่ไอ้นั่นอะ
2อะไรนะ2573เหรอ
2573
เฮ้ยคุณแจแล้วเราละโอ้ยเฮ้ย เราคนนี้เราละสายตาไปเลยได้ปะเราละไปเลยได้ไหม เฮ้ยทุกคนมันตามมาหรือเปล่าอ่ะ
วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่วิ่งอ่ะวิ่งเลยถ้ามันตามมาก็วิ่งถ้าไม่ตามก็วิ่งอยู่ดีพวกกลัว
เอ้า โอเค
บอกว่าอยู่ตรงนี้
เราต้อง ทำอะไรกับกุญแจ
นี่ในห้องนี้บอกว่าห้องเนี้ยเห็นปะ
เนี่ย
เราต้องทำใจ
มันดำๆอ่ะ
ป้องอยู่ไหนป้องอยู่ไหน
ตรงนี้พบ ตรงนี้ แค่รอก่อนนะ พบอยู่ชั้นล่าง
ฮะไหน
ตรงนี้ ตรงเนี้ยห้องมันดำๆมันเป็นอันเดียวที่มันดำๆเพราะว่าเปิด
เดี๋ยว
แล้วมันก็เปิดได้ด้วย
ได้เพราะมันดำ อุ๊ย ยายแมงมุมสไปเดอร์แมน
แล้วเราก็ไปแล้ว
อย่าบอกนะว่าให้มาเล่นบทตักใจเอา
It's too much of อะไรอะอ่านไปเถอะ
คอยซีเดนอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน I don't want to believe it but those monster might have been by อะไรสักอย่าง
อุ๊ย
อะไร
มันก็แปลว่าฉันไม่อยากจะ
เปิดประตูเลยป่ะพบ
ทุกคนหายไปไหนทุก
เชื่อว่าพวกปีศาจมันจะเป็น
อู้
คนรอมันด้วยโอ้โหหัวกะโหลกเต็มพื้นเลย ไปแล้ว
พบดูนี่ดิ
อะไร
เราต้องหาของชัวร์เลยอะ
จริง มันแล้วเราต้องหาอะไร
เอ้ยนี่ไง 0/6เราต้องเผาของ
6 อัน ผีมาแน่
ของต้องคำสาป6 ชิ้นเพราะว่าผีมันน่าจะหวงของ พบ
จริงมันตามแทนคุณไปแล้วกันเนาะ
พบมันมามันมีผีซามูไรข้างล่างที่เราเจอตอน
อะไร
chapter ไหนไม่รู้อ่ะ
หรอเอาแต่ทำไมตอนนี้มัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มันมาซวย
ค่ะ
อู้ แล้วตามแทนคุณไปแล้วกันเนาะ
แล้วเราต้องเอาของไปเผาที่ไหนเนี่ย
อ๋อมันหลบในหญ้าได้เหรอ
ใช่มันหลบไม่ได้ ไปหลบหลบหลบ
โอ้ หลบหลบหลบ
ต้องได้ของมาแล้ว
อุ้ยผี โอ้โหมันอยู่ข้างหน้าเราเลย โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับผี
อ๋อ พบต้องรู้ที่เผาแล้วมันอยู่ตรงกลางมันเป็นต้นไม้แล้วมันก็จะมีไฟ
ตรงกลางเหรอ ถึงจะบอกว่าตรงกลางหรือตรงไหนก็ไม่รู้อยู่ดีอะว่ามันคือตรงไหนอุ้ยแล้วผีมันวิ่งเร็วปะ
ใช่มันจะมีไฟสีขาว มันจะมีไฟ
ไปแล้วนะ
สีขาววิ่ง
แทนเดี๋ยวตามแทนไปอยู่ตามแทนไปอยู่
เร็วพอสมควร
มันก็พอสมควรก็เร็วอยู่ นะ
เร็วแบบว่า
เฮ้ยเจอของแล้วมาวินก็เก็บไปแล้วด้วยอ๋อเราต้องดูผีเสื้อมันจะมาตามผีเสื้อใช่ไหมล่ะนี่ไง
มัน
โอ้
นี่ไง
ใช่เพราะว่า
ยกู
พวกมีแมงมุมด้วย
รู้แล้วว่าใครมันจะมาโยนของ
ขอเก็บนะขอเก็บนะอันนี้ขอเก็บเอ้า มาวินจะมา ตอนนี้มันอยู่ไหนอะ ของต้องคำสาป
ป้องบอกไม่ได้จริงๆว่ามันอยู่ไหนป้องไม่รู้แมป
เหมือนกันไม่มีใครรู้
คือมันอยู่สักที่หนึ่ง
ที่
ในแบบนี้
ใช่
ป้องเรียกมันไม่ถูกแต่ป้องรู้มันอยู่ไหนเพราะเมื่อกี้มันไล่ป้อง
เอ ยถ้ามันมาโอ้โหมันมาเห็นแล้วนะ
มันเจอ
ไปแล้วไปแล้ว
หาพุ่มหญ้าหาพุ่มหญ้า
หาอยู่นี่ซ่อนแล้วซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
หาพุ่มหญ้าด่วน
มันจะไม่ฆ่าใช่ไหม
แล้วมันก็ไล่ป้องต่อ
อ้าว
มันไล่ป้องต่อ
<laughs> ป้องโชคดีนะ เฮ้ยทุกคนเกิดอะไรขึ้นตอนนี้
ผีบ้า
ไหน เอาแล้วไหนคือที่ที่เผาอะป้อง
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
ตกใจ
ป้องป้องป้องที่เผาอยู่ไหน
ตามมาตามมา ตามมาตามมาตรงนี้ตรงนี้
อ้าวมันออกไม่ได้อ่ะ
ตามมาอย่าเพิ่งตามมานะพบแต่พบเดินมาทางนี้
โอ้ยทุกคน stamina จะหมด stamina จะหมด โอ้ไม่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  stamina หมด stamina ตาย โอ้ป้องไม่นะตายแล้วของหายหมดเลยอะ
มา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปดูผีบัก
<laughs> เออดูผี bug แล้วก็ นั่นแหละ ชีวิตตัวเองได้จบลง อ้าวแล้วเรามาที่ไหนเราก็ไม่รู้อะอ๋อกลับมาที่เดิม เฮ้ยตอนนี้ป้องเจอชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอ
เจอแล้ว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 ใช่ใช่เผาเลยไหมเผาเลยไหม
แล้วก็เจอผีแล้วด้วยเมื่อกี้ไปเจอผี ป้องใส่เลยใส่เลย
อุ้ยผมเจอผีผมเจอผีผมแอบอยู่พุ่มเดียวกับวิน
อ้ายตอนนี้ผีก็ไล่
วินออกไปดูดิมันไปยังผีไปยัง
ไม่รู้
ผียังไม่ไปผียังไม่ไป
มันยังไม่ไป
โอ้ตอนนี้ห้ามเปลือง stamina แน่ ป้อง
มันฆ่าป้องในพุ่มไม้มันฆ่าป้องในพุ่มไม้
ได้เป้า ซ่อนอยู่
โอ้มันดักพุ่มเหรอดักพุ่มว่ะ
ป้อง
ไม่ได้ไม่ได้มันฆ่าป้องในพุ่มไม้มันฆ่าป้องในพุ่มไม้
หรอ
ย้ำอีกทีมันฆ่าป้องในพุ่มไม้
แล้ว เอาแล้วชิ้นสุดท้ายก็คือ
ก็คือป้องไม่รู้ว่าไปเจอตรงไหน
ก็คือป้องก็จบเลยใช่ไหม
ใช่ป้องหาไม่เจอ
<laughs> อ้าว อ่ะป้องอยู่ไหนแล้ว
โอเคป้องเผาแล้วนะ เผาแล้วเผาแล้วผีมาผีมาขอเผาแล้วไม่ไหวแล้วผีมา
ป้อง คุณทำได้ อะไรฉันชื่อว่า
ผีมันมา
คุโซโนกิแล้วกัน ฉันเป็น
มันชื่อคุโซโนกิอยู่แล้ว
คุณ ฉันเป็นคุณปู่ของคุณ
โหคุณปู่จะฆ่าผมซะแล้ว
เออ ตอนนี้คือตรงนี้ก็คือขี้เกียจอ่านมาก
คุณปู่จะฆ่าเรา
เออ แล้วเกิดอะไรขึ้น เออ เหนื่อย4 chapter มาคือเหนื่อยมากแต่อันนี้จะ end หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
พวกเหนื่อย
โดยเฉพาะ chapter 2
ขอให้ end
ไม่เอ็นพบใช้ดาบอย่างเงี้ยเราต้องเอาดาบไปฟัน
เขาบอกให้เราใช้ดาบเหรอ เออ ต้องเอาไปฟันแล้วถ้าเกิดว่าก็แสดงว่ามันยังไม่จบนะนี่ เออ
ใช่
เออ
เราต้องฆ่าตะขาบยักษ์ก่อน
หรอ
มูทีวีไม่สามารถตัดใช้ได้
ตะขาบที่อยู่
แล้ว
chapter 3อ่ะเราต้องฆ่าตัวนั้นอ่ะ
หรอใช่เพราะว่าป้องเคยผ่านมาแล้วประสบการณ์นี้ มา
เพื่อนเนื้อป้องกับวินผ่านมาแล้วผม
ใช่ มา
แทนอย่าเล่นมุกตัดใจขอร้องล่ะ
ดาบ
เฮ้ยพวกดูนี่นี่มันคือหุ่นและนี่ก็คือหุ่นพอรู้ไหมนี่ตัวอะไรนี่ก็คือหุ่น
และก็อย่าเล่นมุกตัดใจด้วย
ไม่รู้ เดอะ
แล้วพอรู้ไหมนี่ตัวอะไรนี่ก็หุ่นเหมือนกันพบ
เออมันก็คือหุ่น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 หมด
เฮ้ยพบอันนี้ก็หุ่นเหมือนกันพบ พอรู้ป่ะอันนี้ตัวอะไร
โอเค
และข้างหลังผมคือถังขุด
เซอร์ไพรส์มากพบ เนี่ยตัวเนี้ยหุ่น
มันก็คือหุ่น
เนี่ยอันนี้เซอร์ไพรส์จัดอ่ะอันนี้ก็หุ่น
ป้องป้องถามหน่อยตอนที่เราไปสู้กับมันอุ้ยเอ้ย ตอนที่เราไปสู้กับมันอ่ะมันจะมีที่ซ่อนให้เราไหม
มีแต่ไม่ต้องซ่อนตายดีกว่า
เอาทำไมอ่ะ
เสียเวลา ไม่ใช่หรอก
เอา
เอ้บอเห็น
ป้อง ป้องรอด้วย
ไอ้ก้อนหินสองตัวข้างบนไหม ครับ
ฮะ
ไอ้
อะไรอะ
พบมาดูผีดีกว่าพบเห็นผีตัวที่มันกอดค้ออยู่ปะ
โอ ดูผีแต่ละตัว ที่เราเคยผ่านมา
พบ ไม่พบเห็นตัวที่มันกอดคอปะกอดคอกันอะ ตัวนั้นแหละพบตัวที่มันกอดคออยู่อะนั่นคือตัวใน game mode
Game mode
ใช่อะตัวนั้นแหละ
แล้วมันวิ่งโคตรเร็ว
อันนี้คืออะไรอะประตูเหรอ
ใช่
เอาแล้ว
ประตูไปไหน
ใช่
อยู่ดี
ก็ได้ยังไง
แล้วพบ
มันก็วับ
ล่ะพบ
เดี๋ยวนะซามะเหรอ
ใช่แล้วมันชื่อจามา
วิ่งไปอย่ารีรอไอ้พวก
หาสามหา อะไรอะ หัวใจของซามะเหรอ
ใจ
ใช่เราต้องตัดใจ
เหมือนวินที่
เปิดประตู โอเค
อย่าเล่นมุกตัดใจ
แต่จะมีคนหนึ่งที่ไม่สามารถตัดใจได้คือไอ้บิด
มาวิด
ปล่อยตัดใจกันปล่อย
มา
โอ้
ตัดใจ
ไปตัดใจ
มันจะ
แล้วป้องนี่คือใช้ stamina เปลืองมาก
ผมยังตัดใจไม่ได้หยอก
ไม่เป็นไรผู้
มันจะไป
แล้วมันจะมีผีมาไล่เราหรือปะ
ยอมตายดีกว่า
เฮ้ยแต่มัน
โอ้มาขนาดนี้มันมาแล้วมันมาแล้วพวกมันมาแล้วพวก
มีแค่แมงมุม
ไปแล้วโอ้ย stamina จะหมดหาที่ซ่อนหาที่ซ่อน เอามาซ่อนไม่ได้โอ้โห เอาแล้วเห็นหน้าตัวเองนอนตายอยู่
เรียบร้อยพบป้องตายแล้ว
ตายเหมือนกันดิ ใครจะไม่ตายล่ะแบบนี้เลยเหรออ๋อแสดงว่าตรงนี้มันจะซ่อนไม่ได้
ทางไหนอะทางนี้ปะไม่ใช่ทางนี้
ไม่รู้ เฮ้ยตอนนี้มีคนตัดใจได้แล้วตัดใจเจ้าสัตว์
ตอนนี้ตัดไปแล้วหนึ่งดวง
ใช่
เดี๋ยวพบใจมัน
ใช่ใช่พวกตัดใจเขาได้แล้วพวกตัดใจเขาได้แล้ว
ยากเลยอะเอาไป
เฮ้ย
โอเคมี
ทำอะไร
สองดวงแล้ว
คนตัดให้แล้วอีก
ต้องเจอใจดวงสุดท้าย
ต้องตัดใจเขาได้แล้วผม
โอ้ยโอ้ โอ้ตายแน่ตายแน่
ตัดใจได้แล้ว
ต้องจะตัดใจดวงสุดท้ายแล้วพบต้องถ่ายไว้เลยจังหวะนี้มันคือ
ตัดเลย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 ตอนนี้ถ่ายอยู่ตอนนี้ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ถ้ามันคื ออะไรที่เท่มากพบกันที่มึงจะได้เป็นคนตัดใจอันสุดท้าย
ตัดเลยตัดเลยอันสุดท้ายอะตัดเลย
เอาง่ายๆครับใจมันมี3ดวงเจ้าของช่องไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนทำให้แล้วแล้วก็จะทำยังไงก็
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
แต่อันสุดท้ายเจ้าของช่องต้องช่วย
โอ้ my god
เดี๋ยวนั้นมันไม่จบเหรออ๋อ
นี่คือซามะใช่ไหม
มัน boss fight พบ boss fight
บอสไฟ ตายแน่ล่ะ
ไม่เป็นไรตายแล้วเกิดใหม่ได้
ตาย
ไป boss fight
โอ้โหอันนี้คือเลือดเราใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ไหนมันอยู่นี่
ไม่ เลือดอันใหญ่ๆอ่ะ
ฟันมันฟันมันฟันมันโอ้ยเลือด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 
ที่มันเขียนว่าไซโกโมคือเลือดมัน เลือดเราคือฝั่งขวาบนอ่ะ ที่พบถ้าพบเก็บ
อันนี้คืออะไรไซโกโมะไซโกโมะไซโกโมะมันชื่อไซโกโมะ
พบ
จังหวะนี้เข้าไป
ถ้าพบเก็บวิญญาณผีเสื้อมันจะฮิวเลือดนะพบระวัง
โอ้ใส่ โกโมคือชื่อย่อคือชื่อแต่ละร่างของมัน
หรอ
ใช่แต่ชื่อจริง
ป้องเก็บวิญญาณผีเสื้อมันจะช่วยฮิวเลือดไหนอะวิญญาณผีเสื้อ
คือ
ใช่ใช่
อยู่ไหน
มันก็เกิด
เรา ต้องตีมันตอนที่เรื่องมันกระพริบตอนที่มันกระพริบอย่าไปตีมันเด็ดขาด
จะตายแล้วจะตายแล้ว
อยู่ทั่วแบบพบลองหาดูถ้าพบอยากฮิวเลือดนะแต่ตายได้ไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ตอนนี้อย่าตีมันออกห่างจากมัน
ให้หาดู โอ้ โอ้ my god
รอเลือดมันหายกระพริบก่อนแล้วค่อยตีนะ
ให้เลือดมันหายกับพริบเหรอทำไมอะ
ตอนกระพริบมันตีไม่เข้า
เอาจริงดิ
อ่ะตีเถอะตีไปเลยตีไปเลย
ไม่ตอนนี้เลือดจะตายอยู่แล้วน่ะ
เนี่ยตอนเนี้ยเรื่องมันหายพีละตีได้
ตอนนี้เหรอ ฟันฟันเข้าไปฟันเข้าไปฟันเข้าไป
เราโดนยาแมงมุมเราโดนยาแมงมุม
โอ้ยมันมีคนตาย จะตายแล้วนะ
พวกนี้แหละจะขาย
<laughs> เฮ้ยทุกคนตอนนี้มันโอ้ยมันเป็นไรอ่ะโอ้โห ร่างสองของมันเนาะเพราะว่า
โหดขึ้น ไม่รู้สิ
ตัวหน้ามันเปลี่ยนไป นี่แน่
วันหน้ามันมีอะไร
ฟันมันฟันมันฟันมัน
คือทุเรศขึ้นมากเลยอะ
นี่แน่ เลือดจะหมดเลือดจะหมด
แปลว่าตอนเลือดมันเหลือครึ่งหลอดมันจะโหดขึ้น
เลือดเหลือครึ่งนึงโอเค
มาเด็
ไม่เคยแต่งหน้าออกไปนอกบ้านบ้างเลยเหรอ
มาเด้ มาเด้
โอ้โหเลือด
เด้ อุ้ยอุ้ยระวังมาเด้มาเด้มาเด้เอ้ย
โอเคตาย <laughs> ตายได้แบบ
เลือดมานี่ละเหลืออีกสองหลอด
ดูหน้าตัวเอง
บอก
เลือดเหลือ
สอง
บอก
ว่า
หลอดเหรอ
เจ็บเจ็บ
มันแบบ เฮ้ยมันกำลังโยนมาวินออก
เลือดมันเหลือตั้งสองหลอด
ตั้งสองหลอดโอเคทุกคนตอนนี้เลือดจะหมดแล้ว
ตีมัน ตีมันตีมัน
ตีมันตีมันตีมัน
ว้า เอาเลยเจ้าของช่องเจ้าของช่องก็มีประโยชน์ในตอนนี้นี่แหละ
เลือด ใช่ใช่ใช่ที่เหลือก็คือไม่มีประโยชน์เลยให้คนอื่นทำไอ้ติดใยแมงมุมไอ้ ไม่ใยแมงมุม เลือดให้หมด
ฟันมัน
ตายแล้วตายแล้ว
ไป ออกไป
ตาย
ค่ะเราจะไม่ประหยัดพ่อแม่ของเรา
เราจะฆ่าสามารถหรือว่าจะ
ภาษาไทย
save parent หรือว่าเราจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะฆ่ามันฆ่า
ช่
ค่ะ
มันเราจะไม่ช่วย
วยผู้ปกครองเราไม่เราจะ
ค่ะ
ครอบครัวเราตายหมดแล้ว
ฆ่าซามะ
ครอบครัวเราตายหมดแล้วเราไม่ต้องช่วยเราไม่มีใครให้ช่วยเราต้องฆ่าซ้ำ
ใช่ใช่ใช่ครอบครัวเราตายหมดแล้วเราช่วยไม่เอาอ่ะไม่ช่วยดีกว่า <laughs> เป็นลูกไม่รักดีเราเป็นลูกไม่รักดีเนาะ
ถ้ามันทำให้ครอบครัวเราเป็นอย่างนี้เราฆ่าสามาเราแค้นเราเป็นคนแค้น
ใช่ครับเราแค้นมากเราชนะเราจะต้องฆ่าซามะครับ
ความแค้นย่อมระงับด้วยการล้างแค้น
นั่นมันเป็น
อะไร
มันคืออะไรอ่ะ
อุปกรณ์ที่อะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่ ไม่มีประโยชน์เอาเสียเลย แล้วเราก็เอาซามะลงไป
ทำไมหน้าตาซามาเป็นอย่างนั้นนะมีหลายร่างยังนะ
เพื่อนว่าเพื่อนไม่อ่านได้ไหม แต่ว่าจบแล้วเหรอ
ไม่รู้จบยัง
ดูก่อนค่ะดูก่อนจบก็ยังไม่
ขอให้ยังไม่จบเอ้ยขอให้จบแล้วไม่ใช่ขอให้ยังไม่จบขอให้จบแล้ว
คุณปลดปล่อยบรรพบุรุษ ใจชื่อพ่อแม่
<laughs> ขอให้ยังไม่จบ
เพราะว่าจบแล้วเราปลดปล่อยบรรพเอ็นออฟบุ๊ก
O N of book 1เลย
นี่ไง เอาไงต่อ
โอเคก็วันนี้ จบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะไป วันนี้ เมื่อยมือมากอัดคลิปมาอย่าง ยาวนาน
Easy easy
โอเคก็วันนี้เรา ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบาย
บายบายบาย
ไปอยู่เก่ง
บายเดี๋ยวเราไปต่อ chapter 2ไม่ก็เป็น game mode ก็แล้วกันเนาะไปแล้ว
วู
เย่
้
โอ้